อืม เดินมาเด้อ แมว ต้องสีใบให้ใบนี้เอากินมา ลงมาแม่ เอา ไปป่าให้แมว ไปป่าให้แมวอะไรวะอ่ะลงมาลงมากินนี่ลงมากินเลย เอา แล้วนอนเฉยอยู่มันอ้วนกินเมื่อไรได้นี่ ลงมาไหม อ้วนกินผู้เดียว มันก็หลายคนก็โต๊ะ ไปป่าแมวเดี๋ยว ยันแมวกลาง เรียนนอนเฉย อ้วนกินผู้เดียว เดี๋ยวนั่งกัด หัวขวานี่นะ กินกินนี่นี่นี่ กินกิน
แล้วจางมา
อืม พอละพอแล้วพอแล้วได้เราตามไปทิ้งไป อิ่มแล้วปะ นะเพื่อนท่านนอนเบิ้งปะ โอ้มันเราไปกินกันนะ น่าลงมา กินนี่เบิ้ง
จะเอาถ้วยมาใส่ข้างในให้
เออ เอากิน
หนูเพิ่งจะกวาดเลยนะหนูเพิ่งจะ
บอกกินเอ อ
นั่งแท่นซักผ้า
แมวครับแมว วันนี้บอกกินป่าครับพี่น้องวันนี้บอกกินป่า โอ้ยบอกเคยกินป่าเนาะ ไม่เคยกินปลานิ่น อ้วนนี่ฟาดเรียบเลยอ้วนนี่โอ้ยอิ่มแล้วอ้วน อ้วนฟาดเรียบเลย กินผู้เดียวเลยอ้วนนี่ อิ่มเลยได้ครับนี่อิ่มแล้วเช็ดปากแล้วครับผม เช็ดปากล้วนๆแล้วครับ เอ้ยเนาะอ้วนเนาะ เบิ่งเบิ่งผู้ด่านอนเลยกินอิ่ม